บั้งไฟล้านขนาดหน้าแปด
ขอให้บั้งไฟแสนของคุณพานุวัฒน์และคุณธีรพัฒน์ทองศรี ขึ้นสูงสูง ลงสตากลับมาพี่น้องในบ้านโฉมนั่นละเด้อ
ตึงตึงแล้วนะพี่น้องนะครับ มาแล้วพาเลยท่านเด้อเป็นกำลังใจให้บั้งต่อไปนะครับ
ที่ผ้าขาว ผ้าขาวผ้านวล เอาเพชรน้อยถอยมาเด้อลูก ลงมาตามเวลามาทั้งคุณชัดเจนแจ้ง
200พอดีนะครับแสงเจริญ งานบนฐานนะพี่น้องโชคนิรัตน์นะครับพี่น้อง ในงานประเพณีบุญบั้งไฟครับตำบลธาตุนะครับ อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะพี่น้องนะครับวันนี้นำพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ที่เลี้ยงนำไฟขึ้นฐานจุด บนฐานครับพี่น้องโชคนิรัตน์นะครับ อยู่บนนั้นจนดอนนะครับพี่น้องจะได้ช่วยแรงเพิ่นนะครับทีมงานโชคนิรัตน์นะครับ ผลประกอบการจะเป็นอย่างไรนะโปรดติดตามนะครับ
อันรัฐมนตรีเข้าร่วมนะครับเป็นระดับ ด้วย สิบตำรวจเอกพลพลพลโสภา หรือ สิบตำรวจเอกตั้งนะครับ พร้อมด้วย ญาติของท่านชาวบ้านน้ำคำมาขอพรจากหลวงปู่ขอให้งานที่ทำมีความก้าวหน้าท่านได้เลื่อนชั้นเรื่องความปีผ่านไป ท่านได้เลื่อนชั้นการงานมีความก้าวหน้าวันนี้เป็นนายกไปสวยมาจะถวายหลวงปู่มาท่า สาธุ จ้างหลายหลายขอให้บังไฟของคุณตำรวจเอกพระพลพลโสภา
นี่ 79 2,000 2,000
ขึ้นสูงสูง ลงช้าๆให้พี่น้องเบิ่งแบบน้ำใจเด้อ
79
3 2 1 ไป
ไปยาวไปยาวไปยาวไปนะครับโชคนิรัตน์นะครับ พี่เจ้าของการเดินทางนะครับพี่น้อง
ทรงจำเห็นไหม
นี่ละที่เด็ดในสนาม
ลืมตัว ผลงานการแข่งขันของคู่
สิมาสิหน่อยขนาดได้โปรดติดตามนะครับโชคนิรัตน์มันมานะครับ
จากบ้าน ย่างขึ้นหน่อย หา 425 โอ้
432นะครับโชคนิรัตน์บนฐานนะครับพี่น้องทีมงานเทพพนมนะครับ ตอนนี้พี่เลี้ยงกำลังลำเลียงไฟเตรียม จุดสู่ฐานจุดนะครับพี่น้อง เทพพนมนะครับณประเพณีบุญบั้งไฟบ้านธาตุนะพี่น้อง
นะครับว่า
เทพพนมนะครับในส่วนของพี่เลี้ยงครับตอนนี้กำลังนำบั้งไฟขึ้นฐานจุดนะครับ
จากท่าน
เทพพนมนะครับ
นายกทีมจากสำนักงานทีนะครับ
เทพพนมครับบนฐาน
เนื่องในประเพณีสงกรานต์มหาชาติและบุญบั้งไฟปี 2567ไปแล้ว หลวงปู่กระได บารมีหลวงปู่กมีความดีของผู้ชม ขอบั้งไฟแสนของพี่น้องชาวบ้านทางให้ท่านผู้มีเกียรติเชิญสูงสูงลงซาซา ให้พี่น้องเรียนชมกันเลย3 2 1 ไป
เทพพนมครับ ตึงแล้วนะครับทีมงานเทพพนมนะพี่น้องพาดทาเกียรตินะครับลำยอดช่วงสุดท้ายนะพี่น้อง เป็นกำลังใจนะครับสู่ในครั้งต่อไปนะพี่น้องเด้อนะครับเทพพนมมาเลย
200พอดี
200พอดีครับเทพพนม บนฟาร์มครับบนฐาน
ออกจากมาได้
บนฟาร์มครับบนฐาน
สวยเรางามเป็นบั้งไฟนำเข้า ของท่านผู้ช่วยประเสริฐเดชพระพร้อมครอบครัวจากบ้านล้างคำท่านได้มาขอพรจากหลวงปู่มหาธาตุขอให้นายกิติศักดิ์เดชพระที่ทำงานอยู่ประเทศออสเตรเลียได้ผ่านการตรวจเช็คร่างกายทำพาสปอร์ตผ่าน จากการอธิษฐานผ่านมา ความ อธิษฐานนั้นสำเร็จทุกประการ วันนี้พ่อประเสริฐ เดชพระพร้อมครอบครัวคุณกิติศักดิ์เดชพระ จึงนำบั้งไฟแสนมาถวายองค์ใหม่ องค์หลวงปู่มหาธาตุสาธุสาธุสาธุเด้อ ขอบั้งไฟแสนพ่อประเสริฐเดชพระพร้อมครอบครัวคุณกิติศักดิ์เดชพระ ที่ทำงานอยู่ออสเตรเลีย ขึ้นสูงสูงไปไกลๆแต่ว่าให้พี่น้องได้ยกสูงทำให้เด้อ สาม สอง หนึ่ง ไป
มาแล้วครับพี่น้องการเดินทางนะครับ ออกตัวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะพี่น้อง ออกตัวล่มจริงๆนะครับ ขึ้นมาสวยขนาดไหนโปรดติดตามนะครับ เทพกมลฟาร์ม กมลฟาร์มครับพี่น้อง200ผ่านไปแล้วครับ
พี่น้อง ไปนะครับกระผมกระพวงกันไม่ออกมา ถ้าบ่ชัดเจนนี่คือสิบ่เอานะครับ พี่น้อยติดอยู่พี่น้อยติดอยู่ แล้วมันติดเพิ่นไว้ละติดนี่ พยายามถือเพิ่นมาให้ เดี๋ยวจะเสียเพิ่นดอก เพราะว่าใส่กล้องไปไกล อย่าบังอย่าบัง ทำเรื่องกระดาษเลยพี่น้อง เลยทำเรื่องกระดา พันอันนี้โยบักไฟบ้านลงกับใจวิ่งไปจังไดบุไว้เนาะท่านเนาะ เราเบิ่งได้ยัง ขอดู ใจเย็นๆ ฟังเพิ่นก่อนเพิ่นเรื่องนักกล้องอิสระเพิ่นก็ท้องเพิ่นนักกันนี่ละ นักกล้องอิสระเพิ่นก็ท้องเพิ่นนักกันนี่ละ ไปแล้ว
290นะครับ ทีมงานยันประเทศไทยนะพี่น้องนะครับ วันนี้ยันประเทศไทยนะครับ เดินทางมาจุดในงานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านธาตุนะครับ ตำบล โพนเมืองครับอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะพี่น้อง เราติดตามผลงานของเพิ่นนะครับผมสิมาสิน้อยเป็นได้โปรดติดตามนะครับเป็นกำลังใจทีมงานเพิ่นนะครับพี่น้อง
พบยาที่ดีให้หายจากโรคภัย เงินที่พันไปคุณพ่อเสาหายจากโรคเจ็บป่วยที่เป็นอยู่ครอบครัวของท่านมีความสุขวันนี้คุณพ่อเสาคุณแม่จันดาแสนจุดเพราะครอบครัวจะไม่มาเรียงจึงได้นำมาไฟแสนมาจุดถวายองค์หลวงปู่มหาธาตุสาธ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 ุเด้อ ขอให้บั้งไฟแสนของคุณพ่อเสาคุณแม่จันดาแสนจุลครอบครัวครอบครัวมาเรียง คือสูงสูงและสูงแล้วก็สูงสูงสูงเด้อ3 2 1ไป
ไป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 นะครับที่เจ้าของการเดินทางนะครับเทพนมนะครับพี่น้อง โอ้น้ำยอดเลย มาตาเสียทีแต่ไปได้นะครับพี่น้อง นะครับ เป็นจังหวัดช่วงยอดนะครับเนี่ย
แหลมเลยล่ะท่าน ง่ายกันคนน้อยปานนี้ คนน้อยปานนี้มันง่ายกูบอกไปได้นี่ คนน้อยปานนี้
ที่มาสิเราได้โปรดติดตามนะครับ ประเทศไทย310คะแนนนะครับ เกียรติประเทศไทยเอาละครับบนฐานนะพี่น้องสราชวงศ์นะครับสราชวงศ์นะพี่น้องวันนี้มาร่วมงานบุญนะครับอยู่ พิธีบุญบั้งไฟบรรทัดนะครับ พี่เลี้ยงกำลังเตรียมตัวนะครับยกบั้งไฟขึ้นสู่ฐานจุดนะพี่น้อง ของการเดินทางนะครับทีมงานสราชวงศ์นะพี่น้อง ผ่านเรียบร้อยนะครับ มากที่ไหนไปได้รับกดติดตามนะครับสราชวงศ์หวานนะ ยิงสราชวงศ์ครับพี่น้อง ลูกสราชวงศ์ครับพี่น้อง
นี่ละ ยี่ห้อสราชวงศ์ เอาครับเอาพี่น้องมาตามที่เลยนะ เอากันไป
ที่ได้พันไป
เครื่องโยกเครื่องกลอน เดี๋ยวเอามานะครับหมายถึงเห็น ตามถึง ไปแล้ว
425ครับสราชวงศ์บั้งไฟบนฐานนะครับทีมงานสิงห์เมืองอาจนะครับพี่น้อง สิงห์เมืองอาจ ซึ่งอ่านครับ โอ้พระธาตุที่เราพี่น้องเอ้ย ตึงตึงแล้ว ลำใจนะพี่น้อง ตึงใจทีมงานสู่บังต่อไปนะครับ มากน้อยแค่ไหนโปรดติดตามนะครับ ไหลนะครับพี่น้องไหลแล้ว ฐานนะครับพี่น้องทีมงานทำยุ่นนะครับ ตอนนี้ไปเรียกกำลังเตรียมนำไฟขึ้นสู่ฐานจุดนะครับ อีกบ่นานเกินรอนะครับพี่น้องเราได้ชมผลงานของเพิ่นนะครับทำยุ่น
ไปดึง เดี๋ยวกวางดึงได้มันบ่หนักก็ดึงได้เหมือนกัน
ทำยุ่นนะครับบนฐาน
หาเก้าหาเก้า
ไป ตึงตึงแล้วนะครับพาตาเสียทีนะครับจะไปได้นะพี่น้อง ไปได้นะครับไปได้เสยนะครับทำยุ่นนะครับ เจ้าวางหาง เดี๋ยวจะมานะครับช่วงยอดลำยอดนะครับจะไปได้นะพี่น้อง มันยังไม่ติด
มาเถียดคนใหญ่ปานนี้
ผมไม่ติดฐานนะพี่น้อง เริ่มโยกนะครับเริ่มโยกหามองอยู่มองเศร้านะครับพี่น้อง โยกนะครับหามองอยู่มองเศร้า
ดีด้วยเลย
หลังหางแล้วก็ ซื้อมากซื้อหน่อยขนาดนี้โปรดติดตามนะครับทำยุ่นมันมานะทำยุ่น ไปเพื่อนพี่น้อง ลุ้นเวลาลุ้นเวลา
350
350ครับทำยุ่นทีมงานเงาะป่า พี่น้องตอนนี้พี่เลี้ยงนำบั้งไฟขึ้นฐานครับงานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านธาตุนะครับ เงาะป่าครับเตรียมบั้งไฟขึ้นฐานจุดนะครับ
งองูจอจาน2555ขอนแก่นและบใบไม้ต่อเต่า8045ยโสธรขยับรถจังน้อยสุดขยับรถจังน้อย ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับใครที่คุยกับผอ.ตกเจ็บ มหาลัยหา
บรรยากาศนะครับ ในงานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านธาตุนะครับอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะพี่น้อง เงาะป่าครับบนฐาน เรื่องของการเดินทางนะครับเงาะป่า มากน้อยแค่ไหนโปรดติดตามนะครับ มันมานะทีมงานเงาะป่า ลุ้นเงาะป่าครับ 325ครับ เงาะป่า